ดูกันไปก่อนดูกันไปก่อน
ดูกันไปก่อนนะครับ ทีมงานกุหลาบขาวนะครับเป็นผู้สร้างสรรค์นะครับกุหลาบขาว
อะไรล่ะข้ามรอได้ ลุกขึ้น กุหลาบขาว
ทีมงานกุหลาบขาวเป็นผู้สร้างสรรค์นะครับ
เสียงโตกันต้นเจ้า มือไหลบังไฟผ่านแม่ข้าตั้งงานก็ขายขาย
ควันบังนะครับขออภัยด้วยนะครับควันบัง กำลัง ลงไฟที่ว่างห่างแล้วนะครับ
หา ดี โอ้โห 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 ลงเกียร์เบาๆวันยังคิดบาง
กุหลาบขาว
ยังคิดบางๆถ้าเขาอยู่หัวสุดเลย
ยังไปปลายทางที่ตรงกลางนะครับ เวียงวน เวียงวนในไปรอบให้ตลอด
กับน้องตัวนี้พี่น้องกัน30 70กันเบิ่งกันเบิ่งกันไปเรื่อยๆกันเด้อ
ยังไม่ตลก
ครับตอนนี้ กำลังจะ150
150คะแนนพันไปนะครับทีมงานกุหลาบขาวเป็นผู้สร้างสรรค์นะครับ
กับเจ้าของรถมอท่อ7936คนขอจะเป็นขยับรถด้วย60 หัวเป็นหางปลายหางเป็นเรื่องตรงล่าง ให้ความสนใจนั้นให้ความสนใจนั้น เป็นบั้งไฟที่สปีดโตแบบล้วนๆ เรือผ้า เรือผ้าลุง จากอนุมัติอีก 200 200 ผ่านไป
200 คะแนนผ่านไปนะครับ
เริ่มเป็นขาว เบิ่งกัน เบิ่งกัน 70 80 เบิ่งกัน ดูกันด้วย เคลื่อนตัวเข้าเป็นขาวไป หลุดรอบจากเป็นขาว ดูกันไปก่อน ดูกันไปก่อน
ดูกันไปก่อนนะครับ
240 ผ่าน
240 คะแนนผ่านไปนะครับ
จากนั้นลงมาอีก 140 เอาโซ่เข้ามา จากการเรียนอย่างนั้น แล้วก็เขาก็ลงหัวคอ 265
265 คะแนนผ่านไปนะครับ ทีมงานกุหลาบขาวเป็นผู้สร้างสรรค์นะครับ 280 คะแนนผ่านไปนะครับ
ได้ไหม ได้ไหม ดูกัน 300 ผ่าน
300 คะแนนผ่านไปนะครับ สำหรับทีมงานกุหลาบขาวนะครับ เป็นผู้สร้างสรรค์ โอ้ บังเต็นท์นะครับ ขออภัยนะครับ บังเต็นท์นะครับ เนื่องด้วยกับผมอยู่ไกลเต็นท์ <coughs> อยู่ไกลเต็นท์นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ